มัมเทนเทนการ์เด้นสวัสดีค่ะ พรมญี่ปุ่นสีชมพูพาสเทลหวานแหววแต๋วจ๋าต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าพรมญี่ปุ่นคลีโอพัตตราค่ะ น้องนะคะถูกจัดว่าเป็นราชินีของพรมญี่ปุ่นเลยนะคะ และก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความยากในการเลี้ยงมากๆเลยค่ะ แต่ด้วยความที่ลักษณะใบและก็ลวดลายสีของเขานะคะ มันมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูกค่ะ จนต้องหามาสะสมไว้ภายในบ้านของเรานะคะ อย่างเจ้าต้นพรมญี่ปุ่นคลีโอพัตตรากระถางนี้นะคะ มัมเทนเทนก็เพิ่งรับเข้าบ้านมาค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆ ปลูกและเปลี่ยนกระถางให้กับเจ้าพรมญี่ปุ่นคลีโอพัตตราต้นนี้กันค่ะ โดยตั้งใจว่าจะปลูกใส่กระถางให้เขาใหญ่ขึ้นนิดนึง แต่ไม่ถึงกับต้องขนาดที่ใหญ่มากนะคะ เนื่องจากเจ้าต้นคลีโอพัตตรานะคะ เขาไม่ค่อยชอบแฉะค่ะ ซึ่งหากเราใช้กระถางที่ใบใหญ่ วัสดุปลูกมันก็จะเยอะใช่ไหมคะ มันก็จะอมน้ำทำให้แฉะเขาอาจจะเน่าได้นะคะ ซึ่งส่วนผสมดินปลูกในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีดินก้ามปูหมัก กาบมะพร้าวสับ แล้วก็เพิ่มความโปร่งด้วยการใส่แกลบดิบเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะ คว่ำกระถางเอานำน้องออกจากกระถางได้เลยนะคะ โดยใช้มืออีกข้างหนึ่งค่อยๆประคองใบไว้นะคะ อย่าให้ใบเขาช้ำมากนะคะ แล้วก็นำต้นนะคะ ลงไปปลูกในกระถางใหม่ทั้งตุ้มดินเลยนะคะ เติมปุ๋ยออสโมโคสแล้วก็เติมดินกลบอีกนิดหน่อย ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำไม้ที่ปลูกใหม่ไปวางไว้ในที่ร่มรำไร อย่าพึ่งให้โดนแสงแดดจัดๆเลยนะคะ เนื่องจากคลีโอพัตรานั้นเขาขึ้นชื่อว่าใบเขาบอบบางสุดๆค่ะ ใบเขาก็อาจจะไหม้แดดเหี่ยวเฉาและตายได้เลยนะคะ ค่อยๆให้เขาปรับให้คุ้นชินกับดินใหม่ อากาศแล้วก็ภายในบ้านของเราก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มชั่วโมงรับแสง โดยแสงที่แนะนำก็คือแสงครึ่งวันเช้าค่ะ รดน้ำประมาณ สาม วันครั้ง หรือถ้าหน้าดินแห้งเราก็รดได้ค่ะ โดยจะรดแค่ผ่านๆพอนะคะ อย่ารดให้โดนโคนใบ ตรงจุดนี้แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางบ้านลมพัดผ่านดี อากาศถ่ายเทสะดวก ดินก็อาจจะแห้งเร็วนะคะ เพื่อนๆต้องคอยสังเกตแล้วก็ปรับเอานะคะ สำหรับการปลูกเลี้ยงดูแลพรมญี่ปุ่นคลีโอพัตรานะคะ ถือว่าท้าทายความสามารถมากๆค่ะ เพื่อนๆลองหามาปลูกเลี้ยงกันดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขแล้วก็สนุกกับไม้อันเป็นที่รักมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ